สวัสดีค่ะ นี่คือต้นลำไย ต้นลำไยก็ 5 ปีกว่าแล้วค่ะ 5 ปีกว่า ทำไมสูงแค่นี้ เพราะว่าเราตัดค่ะ เราตัดให้สูงที่ประมาณ 1.70 เมตร เพราะว่ามันสูงแล้วจะเก็บยาก อันนี้แตกยอด น่าจะออกช่อดอกนะคะ ไม่แน่ใจเพราะว่าใกล้ๆบ้านก็กำลังออกดอกกันอยู่ ที่นี่ก็ออกดอกมาหลายปีแล้วค่ะ 3 ปีแล้ว ออกมา 3 ปีเต็มๆ แต่ว่ายังไม่เคยติด พอออกก็แบบทิ้งดอกหมด เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่ แต่เป็นปุ๋ย อะไรอะ ปุ๋ยทางเลือกอะค่ะ คือมีสารอาหารครบถ้วน มีเคมีนิดหน่อย เขาเรียกปุ๋ยทางเลือก แต่ว่าส่วนมากเป็นอินทรีย์ค่ะ นี่กิ่งที่เราตัดเขาก็จะแตกค่ะ เราไม่ให้ตรงนี้เขาจะอยู่ติดกับต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งนะคะ แล้วตรงนี้กิ่งเขาก็จะมาชนกัน มาสายสัมพันธ์กันเลย เราก็เลยตัดให้มีช่องว่าง ให้มีเก็บ <laughs> เพื่อที่เวลาเราเดินตรงนี้มันก็จะสะดวก แล้วก็ต้นไม้เขาก็จะไม่เกิดการแก่งแย่ง <laughs> อันนี้เป็นความรู้สึกนะคะ แต่ว่าจริงๆน่าจะใช่ เพราะว่าเวลาเราตัดให้เขาแบบเป็นรูปทรงของเขา เขาก็ขยายอาณาเขตไปแล้วไม่มาชนกัน คือให้มีช่องว่าง ระหว่างต้นไม้ เขาก็จะเจริญเติบโต ตามปกติของเขาเลยค่ะ รู้สึกเขาจะ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่บ้านะคะ <laughs> เป็นคนที่จิตใจปกติมากเลย จิตใจเข้มแข็ง ถูกฝึกมาเช่นนั้น อาจจะอ่อนไหวในเรื่องของแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ย ตัวครัวต้นอ้อนะคะ จะเซนซิทีฟ จะมีความรู้สึกร่วมแบบถ้าเกิดเหตุการณ์เศร้าหรืออะไร แล้วก็น้ำตาไหลไปกับ คนที่เราอาจจะนั่งสนทนาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แต่ในเรื่องของภาวะจิตใจเป็นคนจิตใจเข้มแข็ง ไม่ต้องกลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนั้นน่ะ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันพื้นฐานเราเป็นคนอย่างนั้นนะคะ เราต้องเข้มแข็ง <laughs> แต่เราก็ไม่ได้มีอะไรกระทบในชีวิตไง ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร ต้นนี้ <laughs> ถ่ายลำไยแต่มันอยู่ใกล้ลองกอง อันนี้ลำไยเป็นต้นไม้ภาคเหนือ อากาศที่เหนือก็คล้ายๆกับสวนผึ้ง สวนผึ้งอะมีอากาศคล้ายๆภาคเหนือและภาคใต้ เพราะฉะนั้น จะเป็นสิงห์เหนือและเสือใต้ค่ะ สิงห์เหนือของเราก็คือน้องลำไย ส่วนเสือใต้ของเราก็คือน้องลองกอง ตรงนี้อยู่ใกล้กันค่ะ ไม่ทะเลาะกันค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่มีผู้ก่อการร้ายด้วยนะคะ <laughs> ฮ่าฮ่าค่ะ <laughs> ครัวต้นอ้อเป็นคนสายบันเทิงอะ <laughs> อันนี้ต้องใส่ปุ๋ยนิดหน่อยละ น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ นึกว่าตัวเองอยู่บนภูเขาหรือไง เขาก็พยายามชะลูดค่ะ นี่สูงประมาณ 2.5 เมตรได้ เขาไม่ยอมแบบไม่ยอมอะไรอะ ไม่ยอมโต โตให้มันอ้วนๆอะต้นนะคะ โตสูงขึ้นอย่างเดียว ไม่รู้เพราะอะไร โอเค ลองกองนะคะ มาดูมาเที่ยวสวนเราได้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ